แต่เอากินไม่ทัน
โอเคนี่คือละคร on ไป2ตอนแล้ว2 EP อยากถาม feedback ก่อนเลยนะฮะสำหรับเจนนี่กับมิกเป็นยังไงบ้างครับสำหรับพรหมพยศครับ
ก็สำหรับเจน feedback ก็ดีมากเลยค่ะ เหมือนทุกคนเห็นถึงพัฒนาการของหนูที่มันดีขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ ทุกคนก็ชมแล้วก็บอกว่าเล่นได้แบบแสบมากเรื่องนี้ค่ะ
จริงเหมือนปลดล็อกเหรอ อะไรบางอย่าง
หรอ
เพราะด้วยเคมีของผู้กำกับและพระเอกเธอไง
อ๋อใช่บวกกับเป็นตัวเองนิดเดียว นิดเดียวเอง
หรอพี่มิกใช่หรอ
เกือบทั้งหมดเลย
เกือบทั้งหมดเลย ต่างกันนะแต่พี่มิกคือถ้าใครดูในละครนะเป็นผู้ชายอบอุ่นมากเลย
ใช่ครับ
ตัวจริงไหมฮะ
ผมก็เอาตัวจริงมาเล่นในละคร
โอ้ขนลุกเลย
ใช่ใช้ความอบอุ่นที่หัวเราะแรงเกินไปนะ
ละ
ไม่คือเราก็ใส่ความน่ารักของตัวพี่ก้านเข้าไปแล้วก็เพราะว่าเขาต้องเป็นคนดูแลทุกคนอะไรอย่างเงี้ยฮะใช่
ครับ
take care เราก็ใส่ตรงนั้นเข้าไปแล้วก็แต่เวลาเข้าฉากกับแป้งล่ำเนี่ยก็จะเป็นอีกคนหนึ่งเขาจะเป็นเหมือนแบบที่พี่น้องที่โตมาด้วยกันก็จะแบบทะเลาะจะนู่นจะนี่อะไรอย่างงี้ตลอด
ครับ เป็นพี่ชายที่แสนดี
พี่ชายที่แสนดีใช่
แต่เอาจริงนะใครดูนะพี่ต่อโทษนะพระเอกโดนบูลลี่ตลอดเลยอะตับต้อยบ้างไปลูกน้องเขาบ้างอะไรอย่างเงี้ยทำไมอะพี่มิก อ้าว ทำไมอะพี่มิกเนี่ยทำไมโดนบูลลี่ตลอดเลย
มันมีคนเดียวแหละครับที่บูลลี่ผม
ใครชี้
เดี๋ยวเขาขึ้นมาเดี๋ยวเขาขึ้นมาเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวคนนี้แหละ
ใช่คือคนอื่นเนี่ยเขาก็ไม่มีใครบูลลี่เลยแม่คงแม่ค้าในตลาดทุกคนก็มาพี่ก้านพี่ก้าน
กิน
คนชอบเขาหมดเลยทั้งเรื่องมีคนเดียว
มีคนเดียวที่บูลลี่ผม ใช่แต่เดี๋ยวเขาจะขึ้นมา
เดี๋ยวมาร่วมเบาด้วยนะฮะเรื่องนี้มิกกับเจนนี่ทำงานกันเป็นเรื่องที่2แล้วนะครับได้กลับมาเจอกันอีกครั้งนึงเป็นยังไงบ้าง
ใช่ ผมดีใจมาก นอนไม่หลับไป3 วัน
โอ้ตื่นเต้น
ตื่นเต้นที่ได้ร่วมงานนะฮะไม่คือดีใจดีใจเพราะว่า เรื่องแรกที่ร่วมงานกันก็เหมือนกันนะก็ 2-3 ปีแล้วแล้วก็กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งเขาก็พัฒนาการอย่างที่พี่ต่อบอกเลยครับ
ครับ
ขึ้นแบบอย่างนี้เลยอ่ะปูดขึ้นมาอย่างนี้เลยเล่นแบบเล่นดีมากแล้วก็ ออกมาจากข้างในด้วยความรู้สึกจริงๆอะไรอย่างเงี้ยฮะก็เลยมาร่วมงานกันครั้งนี้ก็แบบว่ามันก็เลยราบรื่นแบบค่อนข้างที่จะไวเพราะว่าเราสนิทกันอยู่แล้วปรับตัวไว
พูดจริงป่ะ พูดจริงป่ะ
พูดจริงพูดจริงนะพูดจริง
เขาเป็นคนจริงใจอยู่แล้วพี่ต่อเขาต้องจริงสิ
ต่อ
บีบใหม่ทีนึง
ไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่
หรือพี่ต่อไปจับจุดเคมีอะไรบางอย่างที่มันดูเป็นการโกหกอะฮะหรือยังไงฮะ อ่ะให้สายตาเป็นคำตอบ เจนนี่ล่ะกลับมาเจอกับพี่มิกเป็นยังไงบ้าง
ก็ดีใจค่ะที่ได้ร่วมงานกับพี่มิกอีกครั้งหนึ่งรู้สึกว่าเรื่องแรกจะค่อนข้างยากกว่านี้คือหนูยังไม่ค่อยแบบฝีมือยังไม่ขนาดนี้อะตอนนั้นอะแล้วก็มาเจอพี่มิกครั้งแรกก็รู้สึกว่าเกรงมากเล่นแบบไม่ค่อยได้เลยแต่พอมาเรื่องนี้ก็รู้สึกว่าสบายขึ้นเหมือนเราสนิทกันมากขึ้นแล้วมันทำงานกันง่ายมากขึ้นค่ะ
ยังไงนะฮะพี่ต่อ เป็นคนถ่อมตน
สองตน
ของต้นแต่จริงๆเคมีเขาเป็นยังไงพี่หน้ากอง
พี่ต่อเขาก็มีไมค์ของตัวเองเลยเขาก็ไม่ใช้ไมค์ตัวเองเขาก็ไปใช้ไมค์พี่นิว
เอ้า
ก็ไม่รู้ก็ส่งไมค์ให้พี่ก็พูดไมค์ของเขาไปเลยเนี่ย เคมีจริงๆแล้วอ่ะ การที่มีเคมีละคร ในหมวดของที่เล่นกับที่เล่นเล่นอยู่ในหน้าเซตเนี่ย
ครับ
มันต้องมีผลจากการที่อยู่นอกเซตด้วย นะตอนนี้เนี่ยไอ้สองคนเนี้ยเวลาเขาอยู่นอกเซตเนี่ย นอกบรรยากาศในกองถ่ายอ่ะ เขาจะ เล่นกัน
ครับ
แย่กันมากอะไรกันมากเนี้ย ก็เลยกลายเป็นว่าเวลาอยู่หน้าเซตเนี่ยมันช่วยได้
ครับ
มันลักษณะอย่างนั้นสนิทกันเคยเล่นละครมาด้วยกันเรื่องหนึ่งใช่ปะ
ใช่ครับใช่
ใช่ใส่เลือดสองหัวใจ
อะไรเขามีเล่นกันมีจุ๊กจักจุ๊กจักจักกันอะไรอย่างเงี้ยผมว่าตรงเนี้ยมันทำให้ เวลา ละครเล่นแล้ว on air ไปแล้วมันเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งทำให้ความน่ารักของพระนางอะครับ
แต่พี่ต่อหนูติดนิดนึงคือถ้าใครดูเรื่องอยู่ตอนเนี้ยความรักเขาสองคนไม่น่าจะแบบมาบรรจบกันได้มันจะมีฉากหวานๆไหมพี่
มันมีนะแต่ผมไม่อยากพูดให้เขาพูดดีกว่าฉากที่หลังบ้านกลางคืนด้วย มาจากคอกควายจำได้ไหม
หลอกความหวานจะมาจากข้อควายเลยเหรอ
มาจากคอกควายเดินมาแล้วมันดึงแล้วก็ทำอะไรกันไม่รู้อ่ะอันเนี้ย
เออ
ให้เขาพูดดีกว่า
มันจะมีไหม
ตาเจนนี่คือโล่งว่างเปล่ามาก
ข้อควายตอนไหนกี่โมงวะอย่างเงี้ย
ตอนไหนนะคะ
เออมันจะมีไหมล่ะ
มีเดี๋ยวมันจะมีฉากที่ teaser ก็ออกมาแล้ว teaser ก็ออกมาแล้วเป็นฉากที่แบบ มาจากคอกควายใช่แล้วก็มีแบบมีจุ๊บมีอะไรด้วยมีใช่
ครับ จังหวะผีผลักจังหวะผีผลัก
อ่า
มาแน่
ไม่ผลักนะจงใจเลย
เอาจงใจเลยเหรอเฮ้ย ไม่แต่ว่าคนนี้เขาไปรักกับพี่สาวเขาอยู่นะ
ตอนนั้นน่ะหลวมตัวแล้ว
โอเค อ่ะเพราะฉะนั้นนะครับเดี๋ยวเราจะค่อยๆดูกันไปเรื่อยๆแล้วกันแต่นอกจากสองนักแสดงสองท่านนี้แล้วนะครับผมยังมีคนมาเติมเต็มสีสันอีกเยอะแยะมากมายเพราะฉะนั้นนะครับ part นี้นะครับผมดิวขอเชิญคุณโอ๊ตชาคริตวินนี่ผิวทองคุณเบนชนกนันท์เฟิร์นเกษราข้าวตูคนพจน์พี่จิ๊บวสุและคุณม่อนสุรศักดิ์ขึ้นมาพูดคุยหน้า backdrop เลยครับเชิญเลยครับผม มาเลย อันนี้ full team แล้วนะฮะเดี๋ยวจะให้แชร์ไมค์กันโอเค เดี๋ยวเชิญทุกท่านนะครับผมก้าวขึ้นมาด้านหน้าคนละหนึ่งก้าวโอเค นะครับอ่ะ part นี้ขอเมาส์เรื่องละ